สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยม รถตักรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ ที่ลาน ไม้นะครับ ลาน วัตถุดิบเชื้อเพลิงของพี่สมพรดวงดีนะครับณ ส.ดวงดี ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ถามว่าอยู่ไหนครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ เอส ซี จี ฝั่งตรงข้ามกันนะครับนี่นะครับ ก็ มาเจอการ วัตถุดิบเชื้อเพลิงอยู่พอดีนะครับ ก็ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับ อย่าลืมโทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ ท่านใดเข้ามาชมแล้วไม่ว่าใน YouTube ในเฟซในเพจนะครับ ก็ ฝากติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับ YouTube ผมชื่อ XCMG OCR Thailand นะครับ ก็ ก็ฝากเข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนี่กำลังตอนนี้กำลังทำกองอยู่ครับตอนนี้ ดูพลังแรงของ แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับตัวนี้ น้ำหนักรถอยู่ที่ ห้าจุดห้าตันนะครับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแรงม้านะครับ ให้แรงบิดมาเหลือเฟือนะครับเหมาะกับงานหนัก แล้วก็ยกได้สูงพอดีรุ่นนี้นี่ยกได้สูงจากพื้นนะครับพื้นดินตรงนี้ พื้นดินยกถึงข้อข้อข้อบุงหยีนะครับ ก็ ยกสูงจากพื้นได้ สี่จุดหกห้า เมตรนะครับ หรือว่า รถ ที่เป็นรั้วเกษตรตักได้โดยที่ไม่ต้องมีคนตักอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับโอ้ยกล้อโชว์เลยครับ แรงเยอะกับแรงเยอะ ก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับ โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ ฝากโฆษณาให้พี่สมพรด้วยนะครับพี่สมพรที่นี่ก็ อยู่ทุ่งสงนะครับ ก็ทำโลจิสติกนะครับ ก็มีสิบล้อของเองของตัว สอดองดีอีกประมาณสิบเอ็ดพ่วงนะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีรถตัก อ่า มีรถแมคโครนะครับ มีหางโลเบตมีพร้อมนะครับ แล้วก็ รับซื้อไม้ปลายไม้ยางพารา นะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ วัตถุดิบเชื้อเพลิงนะครับ ส่งนะครับมอบวัตถุเชื้อเพลิงก็ทีมงานท่านใดสนใจก็ มาติดต่อพี่สุพรดวงดีได้นะครับ หรือไม่ก็ลองเข้าไปดูในเฟซในไลน์ได้นะครับ หลายท่านจะมีนะครับ ก็ ผมส่งมอบรถคันนี้มาเมื่อวันที่เก้า ประมาณวันที่แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พอดีรถคันนี้นะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ บี เราจัดโปรโมชั่นร่วมกับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก เอฟ บี นะครับ ดาวเท่าไหร่ หากจับรางวัลได้สามรางวัล ในประเทศไทย จับรางวัลเมื่อวันที่สิบเดือนสิบ นะครับ ก็มีส่วนลดให้เท่านั้นเลยนะครับ ก็ บังเอิญ ความโชคดีของพี่สมพรนะครับ ก็ถือว่าดวงดีจริง ๆ นะครับ จับรางวัลได้ เป็นคนแรกเลยท่านแรกเลยนะครับ ดาวแสนห้าหมื่นบาทคันนี้นะครับ ก็เลย ได้ส่วนลดเงินดาวมาเลยนะครับ ผมมาส่งมอบไปแล้วเมื่อ วัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มาส่งมอบ อ่าเขาเรียกอะไรเงินส่งมอบรางวัลนะครับนำเช็คมาคืนนะครับ มูลค่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ส่วนต่าง ก็คืนเป็นเงินสดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมเยือน พอดีพาทีมงานมาบินโดรนนะครับ ดูพื้นที่ทำคลิป YouTube ให้สำหรับบริษัทด้วย แล้วก็ของผมด้วย ก็ รอติดตามชมนะครับ คลิปที่สำเร็จรูป แล้วก็ถ่ายทำแบบผู้ชำนาญการนะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมเป็นผู้ถ่ายกับ ไอโฟน ปกตินะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก ไม่ว่ารุ่นไหน รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่นะครับ ก็โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการข้อมูลอื่นใดครับ เข้าไปดูใน YouTube ได้เลย ช่อง XCMG OCR Thailand นะครับ ก็ ผมเขียนว่าโดยเจน XCMG นะครับ ก็เข้าไปชมได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube นะครับ ช่องเพจนะครับ ชื่อเจน XCMG OCR Thailand นะครับ แล้วก็ เป็น ช่องที่เป็นเฟซปกตินะครับ หรือในไทม์ไลน์ก็ ฝากเข้าติดตามและเข้าชมได้เลยนะครับนี่เลยครับ ให้ชมการทำงานนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวโดนเหยียบ นี่ครับตอนนี้ผมพาทีมงานจากลองแลโปรดักชั่นมา อ่ามาบินโดรนอยู่นะครับหาไม่เจอนะครับโดรนอยู่ไหนน่าจะอยู่บนหัว ก็ทีมงานท่านใดสนใจงาน production ก็นี่เลย นะครับหรือสนใจ สินค้าของ XCMG นะครับโทรมาหาผมที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกนะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ตักเต็มบุ้งกีเลยครับดูงานได้เลย ตักครั้งหนึ่งน่าจะประมาณสัก ประมาณตันหนึ่งนะครับก็ดูแล้ว บุ้งกีตัวนี้ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดหก คิว นะครับล้นขนาดนั้นก็น่าจะตักได้ประมาณสองคิวนะครับ ถือว่ารับงานได้สบายงานนี้ อย่าลืมนะครับฝากอีกหนึ่งครั้งนะครับ หากสนใจรถตักหรือผลิตภัณฑ์อื่นใด ของ XCMG โทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์เข้ามาติดตาม นะครับเข้ามาดู เข้ามาชมนะครับก็ฝากทีมงานด้วย หากทีมงานสนใจนะครับหรือญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงสนใจก็แนะนำมาที่ผมด้วยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับผม